ยิงพี่แบงค์
แม่ มีลูกซองอยู่หน้ากู ไอ้โบทตายแล้วเหรอ
เออมันยิงผมยิงผม อุ้ยแม่งยิงกูยิงกูอุ้ยตาย
ไอ้โบทมึงไม่หลบอ่ะ
เมื่อเราจะหลบ แบงค์มันตายไหม
โอ้ย มันตายไปสองแล้วฮะ
พูดไม่ทันกำลังปั๊มเลือด
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนไปช่วยแล้วเอาแล้วมัน
โอ้ยโบท ของที่กูให้เหมือนไม่มีค่าเลย
มีมี
เอาไปพักบนเขาเลยเฟ่ไปช่วยมันก่อน เอาเอาช่วยมันให้ได้ก่อนมันมันยิงนะ
เฮ้ยเสียงว่า ไม่เสียงหูฟังเพียงแม่งดังยังวะ
อ๋อโหไอพี่เปิดสุดอะ โห
โหแม่งได้ยินยังเสียงไม่อ่ะ
พี่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเอาง่ายๆนะโต๊ะกินข้าวมันก็ได้ยิงแว่วๆอ่ะอะ
<laughs> ดังที่ผ่าน
มันรู้ว่าหูพี่บอสช่างแม่งเหอะ เพื่อเกม
เพื่อสังคมเกมที่ดีขึ้น
โอ้ยเฮ้ยโดนยิงโว้ย ไม่เสียงพี่เป็นงี้วะ
เสียง <laughs>
เฮ้ยเสียงพี่แปลกวะอ้าโดนยิงโดนยิงเฮียแบงค์โดน
เอามาด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งเอาเอาไปช่วย กระเป๋าอะไรดีกระเป๋า
โบสลองกินนี่ยังวายฟูวายฟูมูนอ่ะโหอย่างอร่อยอ่ะ
โอ้บดกินโอ้
แบงค์แบงค์แถวเกิดมีปะวะเนี่ย
แต่ถามบด กินทุกรสแล้วพี่แบงค์
ล่ะ
เออ ขาวสีแดงสีม่วงสีเหลืองกินนะ ซื้อมาเป็นลังด้วย
มา
แบงค์แถวเกิดมีคน
แพงเนี่ย
ก็ลังละสามร้อย ร้อยกว่า
อ้าวดับไปแล้วไอ้เหี้ยอ้าว
แบงค์เหรอ
เออมันดับไปแล้วหกคนในโบสหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่เกิดหนึ่งมีคนบ้างวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยที่รู้ตรงต้นไอ้ต้นไม้จุดเกิดหนึ่งอ่ะเห็นคนวิ่งแวบ
เออเดี๋ยวยิงเองบดเกิดบดเกิด
โอ้ยชิบหายแล้วไง เนี่ยเกิดเหมือนกันเนี่ยเกิดแล้วเนี่ยเขาขึ้นมาช่วยบนเขาแล้วเนี่ย
ๆเฮ้ย เฮ้ยจะเอาคำเฮ้ยมึงจะให้กูพูดอะไรให้ฟังไหม กูว่าหมดเขาแล้ววะ
เฮ้ยมันขึ้นไปเต็มเลยว่ะตรงจุดเกิดหนึ่งอ่ะ ยิงไม่อยู่
แหมดับไปแล้วหนึ่งคน
เอ้า ไอ้เหี้ยโหลดใหม่แล้วมันหอกอะไรวะ
ดับไปแล้วหนึ่งคน
เออขอบคุณมาก
ไปแค่ไป เธอ
เฮ้ยเฮ้ย
Baby
พี่พี่โดนไล่พี่
กูยิงเยติไอ้สัตว์เยติมันยิงกู
อยู่ไหนวะ พี่ถอยถอยมา
อยู่ข้างล่างไอ้ตัวเยติอยู่ข้างล่าง มันไม่ตายอ่ะมันของเพิ่งเกิด
And now
เนี่ยอย่างนั้นนะ
ตามเอาจอยเกมโคตรแม่งเอ้ย
อ่า
หัวเกียนแล้วโบดเปียงหัวเกียน
พี่พี่พี่มานี่มานี่มานี่ มาช่วยเก็บศพน้องกูดิ
เปียงหัวเกียนหรือเปล่า
ยังยังเดี๋ยวพรุ่งนี้หัวพี่ก็เกรียมละ พี่เก็บสไนกับเฮฟวี่ไปเลยตรงเนี้ย
ทำไม
กูยิงได้เอาไปเลยไปเลย ถ้าตัวเต็มก็ออกไปเลยนะฮะก็พรุ่งนี้มันก็สัปดาห์ที่ยี่สิบของพี่แล้วไง
ทำไมอ่ะ
ก็
ตัดเกียน
พี่ตรวจทุกอย่างอ่ะ
แล้วแล้วบ้านมึงจะไปไหนอะ
โอ้โหมาเอาของเดี๋ยวกูส่งให้มึงแล้วมึงเอาตัวนั้นออกเกมเลย
เรียงไหมบุ๊อ้อ
heavy heavy